จังหวะนั้นคือมันหลอนมาก
แล้วไงต่อ
แล้วแบบ ก็แบบ ไอ้ลิ้นชักก็ค่อยๆเลื่อนเปิดออกมา
เฮ้ยน่ากลัว
จริงแล้วก็มีมืออะ มือแบบไม่มีนิ้วนะ
เฮ้ย
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world.
สวัสดีครับทุกคนกลับมากันอีกแล้วนะครับกับ GTAV ซีเรียสโรลเพลย์ นะครับวันนี้เราก็กลับมากับเมือง Maverick <laughs> จะอ่านชื่อเมืองผิดอีกแล้วโอเคคือ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนพูดถึงชื่อเมืองกันนะคือไอชื่อเมืองเนี่ยผมไปถามนายกมาละ <laughs> มันอ่านว่า Maverick นะ Maverick ทำไมมาเดินคนแถวนี้คนเดียวครับเนี่ย
ออกมารอเพื่อนค่ะ
อ๋อ
ไปทำนมเหรอ
ไม่ครับเพื่อนผมเขาไปทำนมนะ แต่ทำไมมันพูดแล้วดูคำความแปลกๆ เอ๊ะถ้าคุณไม่หัวเราะผมก็ไม่นึกไม่ออกอะเนี่ย
ไม่ ไปทำนมที่ไหนอะ
ก็ข้างบนแมปอะครับไกลๆกับตรงไข่อะ
ทำเพื่อนไป ทำนมเหรอราคามันไม่ดีนะ
ใช่น่ะคือเวลาขนใส่รถมันน้ำหนักเท่ากันหมดทุกอย่างไงผมว่าเอาที่มันราคาดีที่สุดดีกว่า
ใช่แล้ว ราคาดีที่สุดก็มะพร้าวแล้วเพราะเห็ดมันยาก
หึมะพร้าวมันดีเหรอ
แมงสาบเกาะขา
หายยังครับ
หายแล้ว
หาผม
แมงสาบวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้โห เห็นด้วยนะตัวเล็กนิดเดียว
ไปแล้วนะ
อ๋อเนี่ยเขาอยู่ข้างในอ่ะเขาอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างใน
ไปแล้วนะหนุ่มๆหนุ่มๆไปทำ
ในอ่ะ
บ๊ายบายครับ
มะพร้าวด้วยกันไหม
ฮะ
ไปทำมะพร้าวด้วยกันไหม
ไว้เจอกันนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
นี่ตามหากิเลนไหมเนี่ย
กิเลนอยู่ข้างใน
อ๋อ เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ใช่
กิเลนกิเลน
ว่า
ไปทำมะพร้าวกัน
มะพร้าวยากมากนานชั่วโมงนึงอ่ะ
เฮ้ยแต่สาวไปทำมะพร้าวเราต้องไปดิเพื่อน
เออไปหม้องานหม้อคืองานเราโอเค
<laughs> ไม่ โอ้แน่นอน
พี่เป็น
หมอ
มาแล้ว
ฉีดยาให้หน่อย
อ้าวพี่ชาย80 โลใช่ป่ะ
แน่นอนแน่นอนน้องชาย
ชื่ออะไรนะพี่ชายอ่ะ
ขอเข็มเล็กนะขอเข็มเล็กนะ
ชื่อฮีทจ้ะ
โอ้โหฮีทชื่อที่สมเป็นไฟจริงๆมาเจอกันครับผม
มาตำรวจ
โอ้เสียดายผู้สาวมีผู้บ่าวแล้ว
ว้าไม่เป็นไร
ทั้งสองเลยเหรอ
ไม่รู้
เอ้า
คนที่ชื่อว่า อาลิหรือเปล่าไม่
คนไหนคนผมชมพูใช่ไหมไม่ใช่ผมม่วงนะ
แน่ใจ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ้าว what
คนที่มากับเราอ่ะ
อ่าคนผมชมพูนะ
น่าจะ
อ่า
น่าจะมีแล้ว
อ๋อ
เห็นมีคนบอกมา
แล้ว เอ๊ะแต่เมืองนี้นี่ อืม ไม่มีหมอมีหน่วยงานผู้หญิงนี่เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เออไม่เห็นเลยนะ
อยากมีแฟนเป็นหมอ
ช่วงนี้ไม่เจอหน้าตลอเลย
โอ้โห
ทำอะไรดีให้ตลอมาหาเออช่วงนี้นี่ตำรวจนอนกินเงินเดือน
ตำรวจนี่สบายมาก จริง
ตามจับตามจับอะไรนะไอ้ฝ่าไฟแดงแค่นั้นนะ
นิสัยไม่ดี โอ้โห
ขับรถสวนเลนแค่นั้น จากตำรวจสุดเท่เป็นจราจรสุดโหดอะ
<laughs> รออาทิตย์หน้าได้เลย
เอออาทิตย์หน้าเราจะซัดตำรวจ
จริง
เราจะขโมยปูนจนตำรวจหัวหมุน
เรา จะให้อันเนี้ยตำรวจ
mini heart
ใช่แล้วล่ะ เป็นการมอบความรักอย่างหนึ่งให้ตำรวจ
ใช่ mini heart นิ้วเดียวนะ
ใช่แล้วล่ะ มันแสดงถึงความรักอันยิ่งใหญ่ ระหว่างเก็บไปเรามีเรื่องเล่า
ว่า
เป็น เรื่อง เรื่องนี้มันสืบต่อมาช้านานแล้ว
อ่ะยังไง
มันเป็นเรื่องผี
เฮ้ยเรากลัวผีอะนาย
อันนี้ไม่น่ากลัวมากเท่าไหร่หรอก
เฮ้ยยังไงสิ
แต่มันเป็นผีลิ้นชัก
<laughs> ยังไงยังไง
เรื่องมีอยู่ว่า
ว่า
มีเด็กชายคนหนึ่ง
อ่ะฮะ
กำลังนั่งทำเขียนหนังสือทำการบ้านก้องแก้งก้องแก้งอะไรของเขาไป
อ๋อเด็กเรียน
ใช่เป็นเด็กก็ขยันพอสมควร
อ่าฮะ
ก็พอ ทำการบ้านไปสักพัก ก็ได้ยินเสียงก๊อก ก๊อกก๊อก
นาฬิกา
ไม่ใช่เขาเดินเขาแบบได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเสร็จแล้วเขาหันหลังไป สรุปว่าไม่เจอใครเลย
อ่าฮะ
แต่เขาก็เดินไปที่ประตูก็ไปเปิดประตู
อ่าฮะ
ก็ไม่มีใครมาเคาะ
อ่า
แล้วพอกลับมานั่งเสร็จปุ๊บก็ได้ยินเสียง ก๊อก ก๊อก ก๊อก
ที่
จากในลิ้นชัก ใช่ คือจากในลิ้นชักโต๊ะเลย
อ่าฮะ
ไอ้เด็กคนนั้นแบบตกใจเก้าอี้เกือบ แบบเกือบพังอ่ะ
ทำลายเก้าอี้
ใช่คือน่ากลัวมากจังหวะนั้นคือมันหลอนมาก
แล้วไงต่อ
แล้วแบบ ก็แบบ ไอ้ลิ้นชักก็ค่อยๆเลื่อนเปิดออกมา
เฮ้ยน่ากลัว
จริงแล้วก็มีมืออ่ะ มือแบบไม่มีนิ้วนะ
เฮ้ย
โผล่ออกมา
หัวไม่มีผมด้วยปะ
ไม่มีผม
เฮ้ย เชี่ยคุณคุณละ
คุณไหม
คุณคุณละ
คุณไหม
มันตัวสีฟ้าด้วยปะ
ใช่รู้ได้ไงเนี่ย นี่เป็นตำนานที่สืบต่อกันมาช้านานมาก
โอ้โห
พอลิ้นชักเปิดเสร็จปุ๊บ
น่ากลัวมาก น่ากลัวจังเลย
ปึ๊บโผล่มา โดมิตะ ทำการบ้านเสร็จยังโอ้โหคือ ตกใจมากตอนนั้น เด็กชายคนนั้นก็คือแบบ
ช็อกตาย
คือตกใจมากช็อกเลยช็อกเลย
เฮ้ย นั่นมันคุณรอนนี่ว่ะ แป๊บนะ พี่รอน พี่รอนพี่รอน
ครับผม
จำผมได้เปล่าเมื่อวาน
ใครอ่ะ
เฮ้ยก็ผมที่มาทักพี่ตรงนี้ไงจำได้ไม่ได้หรอเมื่อวานที่พี่เอาไอ้ GB 200ไปลองอ่ะ
อ๋อตอนที่ลองรถนายกอะนะ
ใช่ อันนี้พี่ไปทำอะไรเนี่ย
ว่าจะไปทำงานเนี่ยเพิ่งเข้ามา
อ๋อ เนี่ยพวกผมจะไปขนไม้กันเนี่ยแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอขายไม้ก่อน
เฮ้ย พี่จะขึ้นไอ้นี่บัตรดำ
สนไหมสนไหม เฮ้ยมันต้องใช้อะไรบ้างไอ้บัตรดำเนี่ย
ไป ไปกับพี่ไหมพี่ขาดของอีกนิดเดียวจะได้ห้าชุดแล้ว
เฮ้ย บัตรดำนี่มันเอามาทำอะไรพี่
บัตรดำมันทำบัตรเลเบลได้อะทำตู้เซฟได้
กล่อง ทำกล่อง
อ๋อ
ตู้เซฟ
เฮ้ยมันต้องใช้อะไรบ้างอะ
อุ้ยใช้เยอะใช้โคตรเยอะ เลย
steel scrap หายังไงอะพี่
เออไปจีเหล็กเลยครับจีเหล็กแล้วได้
จีเหล็กเหรอ
แล้วก็เอาจีเหล็กไปโพอ่ะก็จะได้มาเป็นเพชรเอส
มันเดี๋ยวก่อนอุปกรณ์มันต้องใช้อุปกรณ์อาชีพด้วยใช่ป่ะเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างพี่
ใช้แค่เหมืองกับที่จีเหล็กสองอย่าง
โอเคเดี๋ยวผมขอไปซื้อก่อน
รอด้วย
เราจะไปขุดเหมืองกับจี อะไรไม่กี่อย่าง
โอเคได้
ผมมีเหล็กให้เอาไหม
โอเคใช้อันนี้แล้วก็เครื่องตัดเหล็ก ไม่เงินเงินไหลไป โอ้โห โอ้แม่เจ้า ทำไมมันช่างไหลลงไปเยอะเหลือเกิน
<laughs> ขึ้นโคตรยากเลยบัตรดำ
เฮ้ยตอนตีนี่มันใช้ตังค์ป่ะพี่
ใช้ตังค์ใช้200เอ้ย 2,000
ประมาณ อ๋อ
ชุดละ 2,000พี่ต้องไปหาเงินอีกเนี่ยเงินยังไม่พอ
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โอเคงั้นคือตอนนี้เราไปหาของก่อนใช่ไหมแล้วเราค่อยหาเงินกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ หาของก่อนค่อยหา
โอเคโอเคพี่เอารถเลยไป
เดี๋ยวมันก็มีมาแหละแถวเนี้ย
เดี๋ยวเอา60 โลผมไปก็ได้มันนั่งได้สี่คน
<laughs> เอาเหรอโอเค
นะฮะ โอ้โหทีละหนึ่ง
60เอง
<laughs> ตาเรียกเลยงั้นนี่
<laughs> เอ้ยแต่ตอนผมมาทำคนเดียวมันชิวๆนะมันทำไปเรื่อยๆไม่คิดอะไรแป๊บๆแม่งก็เต็มละ
อืม แบบทำมันแบบถอดวิญญาณอะไรเงี้ย
เออทำต้องทำแบบถอดวิญญาณนะแม่งถึงจะแบบไม่เบื่อ
ล่องลอย
<laughs> แบบล่องลอยอะแบบเปิดเพลงฟังแล้วก็ล่องลอยไปเรื่อยๆแล้วก็เอ้ยเต็มแล้วเหรอวะ
โอ้โหเฮ้ยถ้าเกิดผมเอารถมาโถมเนี่ยผมควรจะโถมอะไรเอาใส่อะไรใส่รถดีเนี่ย
ถ้าโถมเราขายให้คนอ่ะแต่ตอนนี้คนยังไม่มีไง
อ่าฮะ
ผมว่าอาชีพที่คุ้มสุดน่าจะเป็นอันเนี้ยแหละสครับอะถ้าประเทศแบบคนเยอะนะถ้าแบบแก๊งใหญ่ลงอะ เอาไหนบอกไปตอมอ
เริ่มตรงไหนพี่ เริ่มตรงไหน
เนี่ยเริ่มก็เนี่ยได้ทุกคันเลยตรงเนี้ย แต่พี่จะวนจากตรงเนี้ยแล้วก็ไป
ต้องใช้ก่อนเหรอ
ตรงนี้ใช่ต้องกดใช้ก่อนต้องกดใช้ก่อน ใช่มันจะเป็นหมัดเลื่อยอ่ะ
โหดูผมถือดิ มัน
ต่อยทีคอขาดอ่ะบอกเลยอ่ะ
ไม่พี่อาจจะไม่เห็นนะแต่ตอนนี้ผมถือไอ้พั่วอันหนึ่งแล้วก็ถือเลื่อยอันหนึ่ง
<laughs> เอ้าไม่เห็นไม่เห็นที่มือไม่เห็น
ไอ้เหี้ยไอ้เท่ว่ะเท่ว่ะ
ผมขาดอีกประมาณ20 อัน แล้วก็ต้องมาตัดอีก100อัน
ใครมีอาหารบ้าง
มีผมมี
ขอหน่อยขอหน่อย อย่างละสองนะ น้ำไม่ต้องก็ได้พี่เอาแค่อาหารพอ
ช่วยผมเก็บก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวผมช่วยพี่นี่แหละ
โอเค เอาว่าให้รวมให้มันครบ50
โอ้ย
อันก่อนเพราะว่าผมต้องเอา
ใช่ไม่เดี๋ยวผมได้เท่าไหร่ผมก็ให้พี่ไปเลย
ไปโพลเป็นเหล็กไฮอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จะได้ตีได้สักอันหนึ่งก่อนไง
ใช่ เออขาดอีก20 อันต้องเอาไปโพลเป็นเหล็กไฮแล้วก็มาเก็บที่นี่อีกรอบหนึ่ง100
ไป
อัน นั่นแหละที่ขาด ก็จะครบแล้ว
100 อันเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหขนาด60 อันยังตาเหลือก
ก็
อันนี้น้ำตาเล็ด
เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวถ้าสามคนช่วยกันน่ะ
โอเคสู้ๆ
ถ้าตีแตกมาหัวร้อนน่าบอกเลย <laughs> แล้วปกติปกติทำอะไรอ่ะ
เอารถไปเก็บก่อนไหม ปกติเหรอผมเพิ่งเข้าเมืองมาได้2 วันอยู่เลยพี่ไปทำมาแค่ไข่นมไก่แล้วก็ไม้แค่นั้นนะ
พี่เจอตัวแรง เจอตัวแรง
โอเค ไปเดี๋ยวไปเจอกันกระดาษใกล้
<laughs> ไปซื้อของที่กาลาดใกล้ๆนี่ก็ได้ไป ข้างบนเนี่ยกาลาดบน
ๆไป เอารถผมไปทำอะไรมาครับเนี่ยเฮ้ย ผู้เล่นเหรอ ไม่ใช่นี่หว่า โอ้โหรถเหลือเลือดนิดเดียว โอเค กะลาดใกล้ๆนี่ของเขาคือที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้เก็บของไม่เก็บรถเข้าเนี่ยมานาน บ้ามันช่างเหมาะเจาะเหลือเกิน มาอีกสักขั้นมาเดี๋ยวพ่อยสอยให้ เฮ้ยถ้าเกิดเสียงแปลกๆไปก็ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะ <laughs> คือแบบอยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัด เออไปไหนแล้วน่ะ เห็นกูปะนะ พี่ เอาไปไหนแล้ว เบอร์ก็ไม่ได้ให้ไว้เออ เห็นปะล่ะเห็นปะนะ เห็นปะนะ โอ้กว่าจะเห็น
เอ้าหายไปไหนวะก็งงอยู่หายไปไหนวะ
เดินมานี่
กดลงรถอีก
มันเปิดกระเป๋าตอนขึ้นรถแล้วมันลงมาเองอะ
อ๋อ
เดี๋ยวขอเบอร์ไว้หน่อยนะพี่
เออเออเดี๋ยวมันหลงกันดิ
โอ้โห เฮ้ย
ขาดเงิน7,000อ่ะขาดเงินอีก7,000
อ่าฮะเดี๋ยวช่วยกันแป๊บเดียว
น่าจะประมาณ2-3 รอบ
คู่ ไม่มาทั้งลำเลยเหรอ
<laughs> ที่คนเรือเอ้ยแล้วขับเข้ากาลาดนะน่าจะไปปล้นเฮ้ยใครวะน่ะ ใครมันขับรถซิ่งนะ
เอ้ยนั่นประชาชนไม่ใช่เหรอ
ใช่น่าจะประชาชนขับรถอย่างนั้นน่ะ
โอ้ผมกับพี่นี่ก็แต่งตัวคล้ายๆกันจังเลยใส่แว่นทีนี่เหมือนเลยนะ
<laughs>
พี่ชอบสีฟ้าเหรอ
ใช่อุ้ย
อ๋อ เฉียดทุกคัน
ระดับมือโปรแล้วไม่ต้องห่วง
เอ้ยทำไมมันไวอะ รอบมันขึ้นไวมากเลยคันเนี้ย
แรงอ่ะ ใช่ใช่ใช่มันมีใครมีคันแรงกว่านี้อีกนะ ต้องไปแถวแถวทะเลทรายเอ้ยไม่ใช่แถวแถวชายหาดอ่ะตรงเก็บมะพร้าวอ่ะ
ฮะคือรถประชาชนเนี่ยนะ
ใช่ใช่ไอ้แถวแถว
โอ้โหอย่างนี้ก็ปั๊มรถไปจกปูนง่ายๆเลยดีกันนะ
ใช่แม่งวิ่ง200อ่ะไอ้ตรงชายหาดอ่ะ
โอ้โห
แม่งมันมีคันหนึ่งโคตรแรง
ตำรวจก็ตำรวจเฮ้อะ
<laughs> เนี่ยพี่ได้สูตรแล้วถ้ามันเปิดงานดำเมื่อไหร่นะรู้เรื่อง
เออจัดให้ยับเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
เออ แล้วตำรวจไม่สามารถหาเราเจอด้วยนะสมมติถ้าเราโดดน้ำอ่ะเพราะรถมันไอ้เนี่ยไม่มันไม่ใช่รถเราไง
เออว่ะ เออมันตามตัวไม่ได้
<laughs> เออไม่โดนยึดรถด้วย
โอ้โห โอพีจัดแบบนี้
แล้วเออแล้วรถแม่งแรงด้วยวิ่ง 200
แต่ถ้าเกิดเราโดนจับเราจะโดนข้อหาขโมยรถด้วยนะพี่
เออ <laughs> เออใช่น่าจะโดนขโมยรถประชาชนด้วย ไกลจะจัด
โหมันซดน้ำมันนะจะครึ่งละ
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาใหม่
อันนี้พี่มาเมืองนี้พี่จะอยู่แก๊งปะ
ดูก่อนดูก่อน
อะไรฮะ เฮ้ย
ใช่
ทางนี้เหรอ
ใช่ นี่ไงเห็ด
ตรงไหนไม่เห็น ใส่ปะ
นี่ไงหาดิสีเหลืองๆอะ มองยากนิดนึงนะ เพราะหญ้ามันชอบบัง
นี่ไงเห็ดน้อย
ไม่งอัดเล็กเกินมองแทบไม่เห็น
โอ้โหมันแบบเหมือนมาหาเห็ดจริงๆอ่ะต้องงมหาเลยเนี่ย
เออ
กลางคืนเนี่ยมองง่ายปะ
เนี่ยตรงเนี้ยหญ้าเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเห็ดอยู่ตรงนี้
โหดูดิ
ไม่เจอ แต่เห็ดอย่างเดียวก็ประมาณเนี้ยแหละ เอ้ยลืม
เริ่มแล
ไปล้างเห็ดไปล้างเห็ด
เออวะ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยไฟหน้าดับเลยไปไม่ดีแล้ว
เอามืด
มืดแล้ว
มาเรียบร้อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนไป
มันชนเราใช่ไหม
เออมันชนเราโอ้โหเต็ม
ให้ mini heart mini heart mini heart โอ้โหลืมแล้วเข็มขัดตั้งนาน
ลำเลย
รำคาญเสียงที่เตือนไม่ไล่เข็มขัดมากเลย รู้สึก
ตีตีตีต้องรีบใส่นะ
รู้สึกเหมือน มาฝึกระเบียบวินัยในการรัดเข็มขัด
<laughs>
คุณบังคับเรา
ถึงแล้วที่ล้างเห็ด
ต้องไปตรงไหนอะ
นี่เดี๋ยวผมเปิดกระชาตรงนี้แหละ
เฮ้ย ใครอะ แต่หน้าคุ้นๆนายกปะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ผมเด็กข้างทางผมเด็กข้างทาง
นายก
อ๋อเด็กข้างทาง
เอาเหรอ
ว่าหลงทางในป่าแล้วครับ
อ่ามีคนมาปล่อยลงแถวเนี้ย
โอ้ยได้กับ
อ๋อ
ได้แต่เกาลัดอ่ะ
เออว่าจะบอกว่ายืนไอหยุด
แต่โอ้ยได้เพชรได้เพชร
process แป๊บหนึ่ง ผมจะทำให้มันไวขึ้น
ฮะยังไงอะ
ก็จะทำให้มันเหลือแค่2 วิไง
อ๋อตอนนี้คือกำลังจะแก้ใช่ไหมให้หยุดก่อนใช่ไหม
ใช่ให้หยุดก่อนแป๊บหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคครับผม
ใช่หยุดให้ละ
เฮ้ยเหลือ26ลูกแล้วอะยังไม่ได้อะไรเลย
อ่ะเสร็จละ
<laughs> ผมกาชาออกยากมากอ่ะ
โอเค คุณฮีทเนี่ย
ที่เขาเปิดได้รถกาชานะ
ใช่คนนี้ได้ GB 200ใช่ไหม
อืม
คุณฮีท
ฮัลโหล
ฮีท ฮัลโหลคุณฮีทปะ
หรอครับ
เขามือเหรอ
ฮะฮะฮะ
อันนี้คุณฮีทปะครับ
ครับผม
คุณเปิดคุณเปิดได้รถเหรอ
อ๋อ
เออ
อ๋อจำได้แล้วจำได้
คนนี้ไงที่นายกพูดถึงอ่ะ
ไอเมื่อวานอ่ะที่บอก
ก็คนที่เอารถให้พี่ลองเมื่อวานนั่นแหละ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ไอคนก็ไอคนที่ให้จีบีไปผู้ยี่ผู้ยำไง
ผู้ชีผู้ยำเออก็ว่าหายไปไหนมา
อย่าพูดอย่างนั้นเขาเรียกเอาไป test ดูว่ามันแรงไหม
อะล่าสุดจีบีโดนอัปเกรดแล้ว
ไหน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 
คือไม่คือผมเอ้ย
เฮ้ย เค
เยสผมเปิดไป40ลูกอะไม่ได้เลยเลย
สงสาร
ผมไม่ได้เลยเลยอ่ะ40ลูกอะ
มีเมื่อวานไฟหน้ายังตันอยู่เลย
ผมขอยืมขับไปเลเบลหน่อยได้ไหม
ได้ละ
อ๋อโอเค
ไปโพนี่กันพี่
ไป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 โปไปโป
มันใช้รอบละ2,000ใช่ไหมพี่
น่าจะ
พี่ก็ต้องใช้10,000อะดิ ใช่ไหมห้าชุดอะห้าสองสิบอะ10,000อะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปขายของ
เป็นตัวแรงแล้ว
พี่ผมลืมโพแร่ ลืมสนิทแบบสนิทจริงๆอะ
ไม่เป็นไรแร่พี่พอแล้วไง
โอเคโอเค
ครบละ ตอนแรกว่าจะไปเปิดที่โพแร่เว้ย
อ่ะฮะ
เออ ไปช่างมันเถอะเปิดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว10ลูกเอาไว้เปิดหลังไอ้นี่ตีเสร็จ
โอเค เฮ้ยตีไปเปิดไปก็ได้พี่
ฮะเออใช่ใช่มันตีไปเปิดไปได้นี่หว่า
ตีไปเปิดไป เอาให้มันรู้ว่าไปแล้วโชคกันไหนจะดีกว่ากัน สุดท้ายโดดโชคทั้งคู่กับเกลือทั้งคู่เลย
<laughs> สุดท้ายระเบิดหมดไม่เหลือที่อะไรเลย
เออตั้งแต่เข้าประเทศมายังไม่เคยเป็นเลเบลโอ้โหไปแล้วหนึ่งเสา เฮ้ยไม่โดนเมื่อกี้น่าจะไม่โดนดูเลือดไม่ลดเลย
เออ ยาฮ
โอ้ยพีู่
เฮ้ยคนขับตายเลยอ่ะเฮ้ยคนขับตายเลย
ฆาตกร
คนขับตาย
พี่ฆาตกร
คนขับตาย คนขับตายแต่รถกูไม่เป็นไรเลย
ไอพี่เลื่อนไม่ลดเลยว่ะ
เออ
ถึงเกิน
กูอยากได้ว่ะ10ลูกสุดท้ายขอเถอะ
ซื้อ ซื้อโอซีเลยซื้อโอซีเลย
อืม เนี่ย108เองไม่ค่อยแรง
พี่ทางนี้มันถ่วงพี่ต้องไปทางนั้นอีกทีนึง จกปูนในเมืองน่าจะไวกว่านี้
ไหน อืม เดี๋ยวรอลงสะพานดิลงสะพาน
โอ้โหลงสะพานก็109ดิพี่200มั้ง
ดูก่อน พี่ว่าไม่ถึงสอง น่าจะ109
108 108อะไม่ขึ้นเลย
โอ้โหไม่ขึ้นเลย ลงลงลง
184แล้ว 184แล้ว
ขึ้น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 
109 109 109เมื่อกี้เห็น109เออ109 109ไม่ถึง200เอ้ย200แล้วพี่200
ถึงเหรอ
ถึงเมื่อกี้มีเลข200ขึ้นมาเลย แต่แป๊บเดียวอะ
พี่ไม่เห็นนะ ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด
โอ้โห
<laughs>
ทางที่รถจะพังง่ายที่สุด
ขับกับพี่อะปลอดภัย
โอ้โห ไม่เคยมีคำว่าปลอดภัย
โอ้ยไอ้ตูดสะบัดตูดสะบัด
เอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวเขาก็บอกว่าโดนรถโดนปุยปุยยำทุกคืนจริง เฮ้ยเลเบลสวยนะเนี่ย
พี่ว่าไม่น่าถึงอะวันเนี้ย
โอ้โห ชนกับกิ่งไม้ เดี๋ยวมันต้องล็อกกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไปไม่ถึงอะนั่นไงเราไปยังไงวะน่ะ โอ้โหไม่ใจพี่ต้องหาที่เหินเข้าดิ
นี่ติด
โอ้โห
อะชึบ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 
ด้วยเปิดกาชาด้วยเปิดสองอย่างพร้อมกัน
ชึบ เพลง
โอ้ยหนึ่งอัน
เออ
อือ
หนึ่งเซตไปแล้วนะครับ
ต่อไปต่อไปต่อไป
เซตที่สอง
อะชึบอะชึบอะชึบชึบติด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 
อ่ะ โอ้โหนมขวด ติดไหม
โอ้โห
เรียบร้อย อ่า ต้องฟีซานหน่อย
พี่ฮีทพี่ฮีทเอาด้วยพี่ฮีท
ไม่เอาไม่มีของ
โอ้โห ไม่หมายถึงเนี่ยโยคะเนี่ย โอ้ย
โอ้โห
จะได้ไหมเนี่ยคืนนี้ โอ้ย
โอ้โห
รอบสุดท้าย
สุดท้าย
โอ้โห ตื่นเต้นแทน
ชูๆ เพลง เพลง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 ปิ้ง
ปิง ปิง ปิงปิง ปิง เอ้ย โอ้ย
นั่นไง
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับกับการมาช่วยพี่ รอนเนาะ ทำบัตรดำนะครับ นะมาตีบัตรกันบัตรดำอ่ะฮะบัตรนี้ตู้เซฟต้องใช้บัตรดำในการตี
เจ็ด เฮ้ยเฮ้ย
เย็ดเข้
ใครได้
อุ้ยรอวิสลี่ได้ว่ะ
เฮ้ย
อารอนวิลลี่ว่ะ
เฮ้ย
เจ
เฮ้ย
เฮ้ย
๊ได้รถไหวแล้วอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอเค
เฮ้ย
ได้เฉย
ไอรอน
เฮ้ย
ไอรอนดีแล้วมึงจะได้มาต้องเอา
ฮะ
GB กูมาผ่านเล่น
ปูยำคุย ปูยำปูยำ
เอาไปปูยี่ปูยำเละแล้วตะกี้
เราลองผู้ยิ้มผู้ยำรถตัวเองเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดอีกลูกนึงก่อนเปิดอีกลูกนึงก่อน ลูกสุดท้าย
อีกลูก100 โลมา
ติ้ง
จริง
โอ้ได้เหล็กได้เหล็ก
เนี่ยจอดรอคันนี้นะจอดคันนี้จอดรอเนี่ย
โอ้โห
จอดรอก็ขโมยสิครับรออะไรอ่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
ขโมยเลยขโมยเลย
เฮ้ยนี่รถอะไรอ่ะ
ดูรถ
ไปไปไปรอด้วยรอด้วย